กว่าจะมาเป็นวันนี้ของกองทัพพีคกับกฎเหล็กที่พ่อปราบยุทธพิชัยวางไว้ เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับ Z คนดัง Story หนุ่มหล่อกองทัพพีคพระเอกน้องใหม่ไฟแรงของช่องสามที่โกยใจแฟนๆด้วยผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตของเขา Dare to Love ให้รักพิพากษาละครที่มีกระแสตอบรับที่ดีมาก ทั้งบนหน้าจอและในโลกออนไลน์ ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ กองทัพพีคต่างทุ่มเท ฝึกฝนในการแสดงอย่างหนัก โดยมีคุณพ่อปราบยุทธพิชัย นักแสดงรุ่นใหญ่คอยส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอ กองทัพพีคเผยว่า คุณพ่อปราบยุทธพิชัย เคยสอนกฎของการเป็นนักแสดงว่า การเป็นนักแสดงจะมีกฎที่สำคัญที่สุด คือการตรงต่อเวลา ข้อนี้เป็นอะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับนักแสดง หรือไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆก็ตาม ต่อไปก็คือ การฝึกทำการบ้าน ก็คือการจำบทให้ดี ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับนักแสดง สำหรับอีกข้อหนึ่งที่ต้องมีคือ ความอดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราต้องสู้ อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อพูดมาเสมอ รวมถึงอีกข้อหนึ่งคือทำความเคารพทุกคน เมื่อไปถึงกองถ่าย พี่ช่างหน้า ช่างผม พี่ช่างไฟ และทุกๆคน คนในกอง ต้องทำความเคารพเขาให้หมดครับ เพราะว่าอาชีพแต่ละอาชีพก็มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีของเขาครับ และอีกข้อคือ อย่าลืมตัว อย่าลืมว่าคนที่ร่วมเดินมากับเราเป็นใคร และพื้นฐานของเราเป็นอย่างไร ก็ขอให้ยังเป็นอย่างนั้นตลอดไป คือต้องชัดเจนในการใช้ชีวิต วันแรกเราเป็นอย่างไร ในวันข้างหน้าที่เราโด่งดัง ก็ขอให้เป็นเช่นนั้น และยังมีอีกข้อหนึ่ง คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์ ที่คุณพ่อจะบอกตลอดเวลาว่าให้แยกระหว่างเวลางาน เราต้องวางโทรศัพท์ เพื่อจะได้มีสมาธิกับงาน เวลาทำงาน คือเวลาทำงาน เวลาเล่น สามารถเล่นได้เต็มที่ ซึ่งพีคคิดว่าทุกๆข้อมันช่วยพีคได้เยอะมากเลยครับ เรียกได้ว่าขอปรบมือให้กับคุณพ่อปราบยุทธพิชัยจริงๆ ที่คอยสอนกองทัพพีคให้โตมาเป็นหนุ่มนักแสดงคุณภาพดีได้ขนาดนี้ ใครอยากติดตามผลงานกองทัพพีคสามารถรับชมละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาทุกวันพุธพฤหัส เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม หรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ ซี เอส ทรี Thailand และแอปพลิเคชัน ที เอส ที Plus